พี่น้องจ๋ายายนีมานั่งรถไฟ PTS นะคะ ดูตั๋วนะคะ ที่หมอชิดนะคะจตุจักรนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันดิ ลองนั่งดูนะคะ เพราะว่าบ่เคยนั่งนะคะพี่น้อง ยายนีบ่เคยนั่งนะคะยายนีบ่เคยนั่งนะคะพี่น้องเอ้ย มาลองเบิ่งดูลองเบิ่ง <laughs> ได้ตั๋วแล้วนะคะได้ตั๋วแล้วนะคะ จะไปอนุสาวรีย์นะคะ แล้วก็นั่งกลับมานะคะ เดี๋ยวกลับมาแล้วนี่ก็จะนั่งรถไฟใต้ดินต่อเลยค่ะพี่น้องนั่น เบิ่งดู เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เด้อเบิ่งเด้อเดี๋ยวมันมาแล้ว จะถามเขาก่อนเฉยเฉยแต่เขาอะ <laughs> ไม่เคยนะคะ อันนี้เราจะไปอนุสาวรีย์อ่ะ
อนุสาวรีย์พอไปถึงอนุสาวรีย์เข้าไปสอดตอนออกครับ
จ้ะ ไม่เคยค่ะ <laughs> เจ้าหน้าที่เขาบอก โอเค มาแล้วเด้อเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้วนะครับ มันน่ะ คักบ่ ไม่เคยเราก็ต้องเคยแล้ววะใช่ไหม มาแล้วมาแล้ว ในคืนนาทีเนี่ย <laughs> มันมาแล้วมาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมันมาแล้ว มันมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง นั่นมาแล้วมาแล้ว นั่น นั่น เดี๋ยวนี้ได้ขึ้นแน่รอบเนี่ย <laughs> ตรงไหนเนาะลูกศรลูกศร นี่เขามีลูกศรนะพี่น้องมีลูกศรนะเนี่ยเขามีลูกศรเด้ออันนั้นขาออกเด้อพี่น้อง แฟบ ออกยังออกยัง ออกยัง ปื๊ดนี่ นั่นเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง อันนี้ได้ขึ้นรถไฟแล้วเด้อ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็สิบอกว่าอนุสาวรีย์มันบอกพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้น บ่ เดี๋ยวเขาสิบอกมั้งเนาะว่าอนุสาวรีย์ ถ้าลงผิดอะไรยงเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อน่ะเขาจะเบิ่งเขาจะบอกเนาะ
สถานีต่อไปสะพานควาย Next station สะพานควาย
เขาว่า พี่น้องเบิ่งได้เลยนะ ตึ๊ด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 เห็นบ่